สวัสดีค่ะ อยู่ในช่วงตรุษจีน หมวยน้อย จากดอยสุนีค่ะ ซินเจียยี่อิจินี่ฮัทชัยด้วยนะคะ ตรุษจีนแบบนี้ มาอยู่ในบรรยากาศตรุษจีนอยู่นะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ เอ็ม ซี นุซี่ก็จะใส่ ชุดแบบเด็กดอย เพราะว่าควบกันในช่วงงาน มาจันสตรอเบอรี่ของกันหลวงด้วยนะคะ ก็โปรโมทกันไปหลายๆงาน วันนี้ เจอกันตามที่นัดหมายนะคะโซเชียล สำหรับโปรโมชั่นพิเศษจากบองชูนั่นเอง เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยนะคะ โอ้ดังอยู่ไหมดังไหม ทักทายมาได้นะคะโซเชียลที่ดูอยู่ตอนตอนนี้ อ่ะ อันนี้อันนี้หัวขาดไหมหรือหัวขาดไหม หัวขาดนะหัวขาด เออ ก็ปรับนะปรับนิดนึง อ่ะอ่ะมีตกนิดนึง <laughs> นะคะ โอเคไหมคะโซเชียล เออก็พอได้อยู่เนาะวันนี้ นะคะ มาเจอกันวันนี้ เป็นเดือนใหม่แล้วนะคะโซเชียลตกแล้ว <laughs> ถ้าเอาใจโทรศัพท์ยากเหลือเกินนะเอาเอียงอีกนะ เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ยังไม่ถึง <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปไกลขนาดนั้น <laughs> เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ไปนะคะเอาแค่นี้พอนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้สำหรับขนมปังบองชูของเราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้คุณลูกค้าได้มาซื้อได้มาทานความอร่อยในราคาเบาๆเพราะว่าขนมปังบองชูเริ่มต้นที่ หก บาทเท่านั้นนะคะซาโตเชียลในเดือนนี้ค่ะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อขนมปังบองชู ไม่ว่าจะเป็นรสชาติใดราคาไหนที่ไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นเนี่ยนะคะซื้อให้ครบห้าสิบเก้าบาทขึ้นไปก็จะได้รับสิทธิ์แลกซื้อครัวซองเนยสด นะคะสองชิ้นในราคาเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นเชียว โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นั่นเอง ครัวซองเนยสดเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะให้ดู นี่ ขออนุญาตคุณลูกค้านะคะขออนุญาตนะคะ ครัวซองเนยสดนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเชียร์ว้าว ชิ้นเบลโลเลยค่ะปกติขายอยู่สิบเก้าบาทนะ ปกติขายสิบเก้าบาทนะจ๊ะ แล้วนี่ดูดู ชิ้นนี้บนล่มท่อม เห็นไหมเห็นไหมคะเห็นชัดไหมคะเห็นชัดไหมคะ น่ากินมากครัวซองเนยสดตัวนี้กำลังมาแรงครัวซองยังฮิตอยู่ตลอดกาลค่ะจตุเชียวตัวเนี้ยปกติขายอยู่สิบเก้าบาทแต่ถ้าซื้อบองชูในช่วงนี้ ครบห้าสิบเก้าบาทไม่รวมสินค้าโปรโมชั่นนี้นะคะอันนี้อันนี้อันนี้ แลกซื้อตัวนี้ได้เลยสองชิ้นในราคาสามสิบสองบาทเท่านั้นปกติสามสิบแปดบาทนะคะ กริ๊ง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  <laughs> มือไม่ว่างไงถือขนมอยู่ทำเสียงอะไรกันนะ นี่ค่ะนี่คือครัวซองเนยสดนะคะซึ่งเป็นตัวโปรโมชั่นที่เราเอามาแลกซื้อ หนึ่งใบต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะให้ส่งไปที่บ้านอยู่ในเขตอำเภอเมืองกับเขตอำเภอวารินชำราบนะชาโตเชียลง่ายมากเลยให้ซื้อสินค้าของซูเปอร์มาร์เก็ตควบคู่กันไปด้วยสินค้าซูเปอร์ตอนนี้มีสินค้าโครงการหลวงด้วยมากมายเลยค่ะเยอะแยะซื้อให้ครบห้าร้อยบาทขึ้นไปจัดส่งฟรี ในเขตอำเภอเมืองกับเขตอำเภอวารินชำราบ ขนมปังบองชูเนี่ยนะมีมากกว่าหาห้าสิบสาขาทั่วประเทศนะคะแล้วก็มาอยู่ที่ Sunee Tower เราเป็นสาขาเดียวในอุบลราชธานีค่ะเป็นขนมปังอบสไตล์ฝรั่งเศสตัวขนมนี่นะคะซาโตเชียลก็เป็นขนมจากเป็นขนมปังจากฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่เอามาใช้ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต เป็นเนยสดอะไรเงี้ยช็อกโกแลตนี่จากแอฟริกาใต้เลยนะอันนี้เนยสดเนี่ยจากสวิตเซอร์แลนด์โอ้ย พรีเมียมสุดๆและตัวนี้ครัวซองครัวซองเนยสดนี่นะคะ ข้างนอกนี่จะกรอบมากเลยเวลากัดเนี่ยแป้งมันจะปลิวเลยค่ะปลิวแบบ กรอบแบบ ไม่ต้องพูดถึงอะจตุเจียวอร่อยจริงๆแล้วข้างในมันจะมีเนยเนยสดอยู่ข้างในอัดแน่นเต็มๆนี่นี่นี่ให้ดูให้ดูตรงนี้ตรงนี้นี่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  อันนี้มีเนยมีอะไรอยู่ข้างในตรงนี้ แอบมีคาราเมลด้วยหรือเปล่าเนี่ยดูสิตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย หอมมากพูดเลย หอมมากแทบจะแบบ คือทะลุแมสไปแล้วอ่ะในตอนนี้ อันนี้นะคะก็มาซื้อได้เลยเนี่ยแค่ครบห้าสิบเก้าบาท ซื้อขนมปังบองชูอ่ะ ขนมปังบองชูอ่ะราคาเริ่มต้นที่หกบาทนะคะจตุเชียว มีอะไรบ้างอะที่หกบาทหลายคนก็อยากรู้คือน้องๆเด็กๆก็ซื้อได้เลยนะจริงๆนี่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 อันนี้เป็นพายค่ะ นี่หกบาทพายน้ำตาลพายน้ำตาล ตัวเนี้ยเห็นไหม หกบาทนะจ๊ะ เนี่ยซื้อได้ซื้อได้เด็กๆอะไรเงี้ย ซื้อได้เลยหกบาทก็อิ่มท้องแล้วค่ะ เนี่ยถูกมากถูกมากแล้วถ้าใครอยากจะบอกว่า ช่วงนี้เริ่มจัดสัมมนาอบรมอะไรได้แล้วนะสามารถที่จะจัดเป็นเป็นเซตอบรมสัมมนาก็ได้นะคะเป็นเบรกอะชุดเบรกอะ เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะชุดเบรก ของบองชู อันนี้คือ มัฟเฟิลนี่มัฟเฟิล หกบาทค่ะนี่ก็หกบาทนะคะ มัฟเฟิลหกบาทนี่เป็นมัฟเฟิลช็อกโกแลตชิพค่ะ โอ้ย น่ากินมาก อยากจะให้แบบกินแบบกินกับน้ำสตรอเบอรี่ปั่นอ่ะในงานโครงการหลวงอ่ะ เฮ้ยมันเข้ากันเนอะ เข้ากันเนอะ เออหรือจะกินน้ำเต้าหู้ปั่นเนี้ย น้ำเต้าหู้ปั่นอ่ะเข้ากันมากอันนี้ก็เข้ากันหกบาทหกบาทจ้า หรือใครอยากจะไปทำบุญ จะเซ็ตทำบุญแล้วก็มีให้นะ ให้ทุกคนได้ทำบุญกันก็ได้นะคะก็มาซื้อขนมปังไปเซ็ตทำบุญได้เลยอันนี้มัฟเฟิลวานิลากับช็อกโกแลต อุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เป็น banana banana choc นะคะขออภัย อันนี้ไง chocolate chip คือตัวนี้ นี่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  ตัวนี้คือ chocolate chip นะคะ อันอันนี้อันนี้หกบาทเหมือนกัน chocolate chip แล้วก็ตัววานิลาเหมือนตัวนี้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  นี่อันนี้ก็หกบาท วานิลาจ้า หกบาทหอมมากเลย หอมสุดๆเนี่ยอันนี้คือตัวหกบาทนะคะสามารถซื้อได้เลยค่ะ มันถูกมากถูกมากจริงๆแล้วก็มีอีกหลาย หลายแบบหลายความอร่อยอะเต็มไปหมดเลย ที่บองชูของเรานั่นเองนะคะคุณลูกค้าก็สามารถที่จะมาหาซื้อได้เลยอยู่ที่สุนีซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นหนึ่งของเราเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับ อ่ะขออภัยอยู่ตรงข้ามกับสุนีซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละตรงนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะคะเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มเลยค่ะสำหรับบองชูสาขา Sunee Tower นั่นเอง ย้ำอีกทีโปรโมชั่นนะคะช่วงนี้ซื้อครบห้าสิบเก้าบาทนะคะจะมีสิทธิ์แลกซื้อครัวซองเนยสดสองชิ้นมูลค่าสามสิบสองบาทเท่านั้นจากปกติสามสิบแปดบาท โปรโมชั่นนี้ถึง สิบห้ากุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะก่อนจากกันไปวันนี้ค่ะโซเชียลฝากไว้ด้วยสำหรับงานโครงการหลวงมหัศจรรย์สตรอเบอรี่สองพันยี่สิบสองงานนี้จัดสิบเจ็ดวันเลยนะคะเต็มๆจัดไปได้ถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เลยนะคะสินค้าโครงการหลวงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหลายรายการและก็ยังมีสตรอเบอรี่ ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยพันธุ์พระราชทานแปดสิบค่ะมาจำหน่ายภายในงานด้วยนะคะแพ็คละเก้าสิบสี่บาทเท่านั้นแวะมาได้ใครชอบทานสตรอเบอรี่รับรองว่าฟินแน่นอนวันนี้ไปก่อนแล้วจะเชื่อขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ คือ